สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่ที่โชว์รูมอีกเช่นเคยครับตอนนี้เราเตรียมรถส่งมอบให้กับคุณลูกค้า อีกหนึ่งคันนะครับนะฮะคันที่เห็นจะเป็นตัว CHERY V23 นะฮะตัวนี้จะเป็นตัว Peak นะฮะเป็นตัวขับ 4 นะครับ ราคาค่าตัวที่ 879,900 บาทนะครับผมนะฮะคันนี้ Finance อนุมัติเรียบร้อยนะครับเตรียมส่งมอบวันที่ 30 นี้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวพาไปดูนะครับสำหรับตัวรอบคันของตัว CHERY V23 รุ่นนี้กันครับว่าหล่อยังไงนะครับวิ่งได้เท่าไหร่นะครับผมมาเดี๋ยวไปกันเลยครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่จะรับรถนะฮะวันที่ นะฮะคันนี้เป็นวันที่8นะครับเดือน12นะฮะคันนี้เป็นตัว Play นะครับทุกคนนะนี่ ตัว Play ราคาค่าตัวที่ 689,900 นี่นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวขับ2นะครับนะฮะเป็นตัวเริ่มต้นเลยนะครับผมสีขาวเหมือนกันนี่ หล่อๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะอยาก ได้รถสไตล์แบบ boxy นะฮะไว้ใช้งานแบบนี้นะครับ อยากทดลองขับนัดวันนัดคิวกับโจได้เลยนะครับนี่สำหรับคันนี้นะฮะ คันนี้เป็นรถของ พี่ตั้มนะครับนะฮะนี่ ขับ 4ราคาค่าตั๋วที่ 879,900 บาทนะครับตัวนี้อยู่ที่211แรงม้านะครับผมนี่นะ ระยะทางวิ่งได้430 กิโลต่อ1การชาร์จนะครับนะฮะฟิล์มติด 60 นะครับบานหน้าสำหรับบานด้านข้างนี่เป็น 80 นะครับผมนะฮะ นี่ หล่อๆแบบนี้ เดี๋ยวพาดูภายในกันนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นภายในของ CHERY V23 นะครับนี่ ประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลยนะครับภายในเป็นสีดำนะครับเบาะเป็นเบาะหนังคู่หน้าเลยนะครับพร้อมกับมีลมระบายอากาศให้นะครับนะฮะนี่ ภายในตัวนี้รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับแบบไร้สายนะครับ ตัวนี้มีกล้อง 540 องศานะครับเป็นกล้องบันทึกในตัวนะครับผม นี่ ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับภายในนี่ นั่งสบายนะครับนี่นะฮะ ตัวนี้ เราพาดูด้านหลังกันนิดนึงนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นทรงแบบเปิดแบบตู้กับข้าวนะครับนะฮะ นี่ด้านนี้ก็จะเป็น ช่องเก็บสัมภาระได้นะครับตัวนี้ ประมาณนี้นะครับ นะฮะ ดูความลึกของตัวกล่องนะครับนี่ประมาณนี้เลยจุของได้ค่อนข้างเยอะนะครับนะฮะ นี่อันนี้ก็จะเป็นช่องใส่ของนะครับ ห้อยของได้ประมาณนี้นะฮะเบาะพับได้นะครับ6 40พับนี่เลย พับแบบครึ่งครึ่งนะครับ50 50เบาะพับต้อง กรณีที่พับนะครับ พับให้เรียบต้องดึงเบาะตัวนี้ออกก่อน เบาะตัวด้านล่างนะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นสาย ชาร์จฉุกเฉินนะครับนี่ พับแบบนี้นะครับ นี่จะพับแบบนี้แบบครึ่งๆเลย50 50นะครับ นี่ประมาณนี้ แฟลตไปเลยนะครับ แฟลตเรียบไปเลยนี่ หลังคาเป็นหลังคาทึบนะครับนะฮะตัวหลังคารองรับได้ถึง200กิโลเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่มองหารถทรงกล่องแบบนี้นะครับก็ เรียนเชิญได้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะทดลองขับนะฮะเรามีรถทดลองขับไม่ว่าจะเป็นตัวขับ2ขับ4นะครับเรามีรถทดลองขับ ให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนะฮะที่สนใจนะครับนะฮะ นี่ประมาณนี้นะครับ สีมีทั้งหมด5สีนะครับนะฮะ สีขาว เดี๋ยวพาไปดูสีก่อน อันนี้จะเป็นโชว์รูมของเรานะครับนะฮะ นี่ สีจะเป็นสีขาว นี่คือสีขาวนะครับ สีขาวคือที่ดูไปเมื่อกี้นะฮะที่เตรียมส่งมอบ นะครับอันนี้จะเป็นสีดำ สีดำคันนี้จะเป็นตัว พลัสนะครับนะฮะ ตัวพลัสเป็นตัวขับ2นี่สีดำหล่อมากเลยนะครับ นี่ ประมาณนี้เลยสีดำ สำหรับท่านใดที่มองหาอยู่นะ เรามีรถพร้อมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าทุกท่านทุกสีนะฮะทุก ทิมเลยนะครับ ทุกเกรดรุ่นนะครับนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสี silver นะฮะสีเงินนะครับนี่ อยากจะสัมผัสตัวจริงนะครับก็ นัดวันนัดคิวกับโจ้ได้เลยนะ นี่ ต้องนัดนิดนึงนะครับเพราะว่า รถบางครั้งอาจจะไม่ว่าง นะครับเพราะบางทีรถจะไม่อยู่นะครับจะ ออกไป ทดลองขับนะครับถึงที่นะครับผมนะฮะบางครั้ง เซลล์ท่านอื่นท่านอาจจะไป เอารถไปให้ลูกค้าดูนะครับ ถึงไม่อยากให้คุณลูกค้าได้รอนานนะครับ ก็ต้องนัดคิวนัดวันนิดนึงนะครับผมนะฮะสีนี้จะเป็นสีเขียวนี่นะครับสีเขียว สีเขียวตัวพลัสเหมือนกันนะฮะลดลงมาค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ นี่ ประมาณนี้นะครับ สวยมากนะ นี่ ตอนที่เอาพับเรียบแบบนี้นะครับ ประมาณนี้เลย สำหรับท่านใดที่กำลังลังเลนะครับ แคมเปญเดียวกับ Motor Expo นะฮะนี่นะครับ แคมเปญเดียวกันนะ ครับผม นี่ประมาณนี้มาเดี๋ยวผมพาไปดูข้างหลังอีกนะครับ รถเราค่อนข้างเยอะนะมีเยอะนะครับไม่ได้มีแค่นี้นะฮะ เดี๋ยวพาไปชมโกดัง นี่ สำหรับท่านใดที่มองหาอยู่นะครับ รถรุ่นไหนสีอะไรนะครับทักมาได้เลยนะ นี่ก็จะเป็นรถรอส่งมอบอีกเช่นกันนะครับสำหรับ ตัวพีคนะครับคันนี้ เป็นรถของพี่หนุ่ยนะครับนี่ พี่หนุ่ยซื้อสด แล้ววันที่30เหมือนกันนะครับนะฮะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวพีคนี่ สีเขียวนี่ใครหาอยู่ ใครหาอยู่นี่ ยังไม่มีเจ้าของนะจ๊ะ นี่สีเขียว สีเขียว 4-5 คัน นะครับนี่ สีเขียวตัวพีคนะครับนะฮะ นี่สำหรับคันนี้สีเงินนะครับตัวพีคมีเจ้าของแล้วนะ มีเจ้าของแล้วนะครับไฟแนนซ์ผ่านแล้วนะครับ คันนี้รับวันที่4นะครับนะฮะของน้องมินนะครับมาจากนู่นเลย จังหวัดประจวบนะครับนะฮะ สีเขียวนี่ขายดีจริงๆเลยนะครับนี่แอบดูนิดนึงนี่เขาติดฟิล์มกันอยู่ เห็นอะไรโป่งออกมานะฮะ นี่ของเรามีซุ้มล้อนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวมองไม่เห็นกล้องมองไม่เห็น ซุ้มล้อสีดำเงานะฮะ ให้ดูแค่นี้พอนะครับอยากดูทักมาได้เลยนะครับ มานี่ด้านนี้ สีมีให้ครบให้ดูครบๆเลยนะครับมาที่นี่ที่เดียวนะฮะสีนี้จะเป็นสีส้มนะครับสีส้มมีตั้งแต่ตัวขับ2และตัวขับ4นะครับผมนะฮะจะเป็นรุ่นพลัสขึ้นไปนะ สำหรับสีส้มจะไม่มีตัวเพลย์นะครับผมนะ นี่สำหรับตัวพลัสราคาค่าตัวอยู่ที่ 749,900 นะครับ นี่ สต็อกเราแน่นๆเลยนะครับ ท่านใดที่มองหาอยู่ นี่ เรามีครบ ทุกสีเลย ชอบรุ่นไหนสีอะไรทักมาได้เลยนะครับผมนะฮะ นี่ประมาณนี้เลย ครับผมเป็นไงบ้างครับที่ผมพาทุกท่านได้ชมนะฮะสำหรับตัว Chery V23 นะฮะเรามีพร้อมส่งมอบเลยไม่ว่าจะเป็นตัว Play ตัว Plus ตัว Peak นะฮะสีที่ชอบนะฮะชอบสีขาวสีดำ สีเงิน สีเขียวหรือสีส้มนะครับ ทักหาโจได้เลยนะครับ อยากทดลองขับนัดวันนัดคิวนิดนึงนะฮะแคมเปญเดียวกับ Motor Expo นะครับนะฮะสำหรับท่านใดที่อยากจะเข้างานนะครับ ก็ทักหาโจได้เลยว่านะครับ เพราะว่าผมเข้าทุกวันเลยนะครับ ตั้งแต่วันที่ 29 ขึ้นไปนะครับ ถึงวันที่ 10 นะครับ เรามีนัดกันนะครับผมนะฮะผมเข้าทุกวันเลยสำหรับท่านใดที่อยากจองรถนะครับ สนใจรถรุ่นไหนสีอะไรแคมเปญเดียวกับ Motor Expo เลยนะครับ จัดมานะครับผม อยากไปนะครับ ก็ทักหาโจได้เลย เดี๋ยวโจออกไปรับที่หน้าประตูนะครับผมนะฮะ งานจะอยู่ตรง Challenger 3 นะครับนะครับ เดี๋ยวผมส่ง ตัวแผนผังให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะฮะวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม